สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูฮะ น้ำท่วมถนนเวลากลางคืน เราจะเจอปลาไหม นี่คือเวลาแบบประมาณสองทุ่ม ปลาตามถนน น้ำที่ท่วม มาดูกันฮะในช่วงเวลาน้ำท่วม เราจะเจอ size big ไหม นี่กำลังเดินชม เดี๋ยวก็เจอตัวแบบ เบิ่มๆ แต่จากการสำรวจเนี่ย ไม่พบ ปกติแล้วที่หนองเนี่ยเป็นกุดปลาข้าวจังหวัดยโสธรนะฮะ เราจะเจอแบบ ตัวเบิ่มๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อันนี้ผมถ่ายไปด้วยว่าเพิ่งลงมา อืม แต่ดูเหมือนฝนก็จะเริ่มรินแล้วนะครับ คือมีเขาบอกว่าเอาแห เออตัวนั้นมามันจะเป็นปลาอย่างเงี้ย มันตัวเล็กๆ เจอมองเห็นไหม คือน้ำท่วมจากเมื่อวาน แต่เราไม่เจอปลาเลย นี่ปรากฏปลาที่ มาดูกันครับ คือปกติแล้วเนี่ย มันต้องมีปลามาแน่ ดูกันทางโน้นน้ำมันจะไหลเชี่ยว เพราะว่า ลุ้นไปด้วยกันครับว่า ปลาเนี่ย ผม ผมมาแหมานะ ในท้ายคลิปอาจจะมีตัวบิ๊กเบิ้มออกมา โอ้โห นี่น้ำไหลเชี่ยวขนาดนี้ ปลาไม่มีให้กิน ปกติแล้วอ่ะ มันต้องมาเป็นหมู่คณะเนี่ย เป็นพวกปลา ปลาขาว ปลากลุ่ม ที่เคยเจอนะครับ แต่ณเวลานี้เราเจอแบบ เมื่อกี้เจอครับ จะเป็นปลาตัวเล็ก เดี๋ยวแล้วผมเห็นปลาโฟกัสผม แต่ว่า อืม ปลานี่เงียบมาก เงียบแบบ เงียบขึ้นไปดู เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ บริเวณนี้เมื่อวานนะครับ น้ำมันไม่ได้ไหลนะ น้ำมันท่วมเข้ามา เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีหอย มีหอยนะ แต่บิ๊กเบิ้มแบบไวจัด คือไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสเจอไหม อาจจะเห็นพวก เหมือนกุ้งอ่ะ เราตอนนี้เราเจอแค่หอย แปลกมาก เราเจอปลาช่อนตัว เห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็จะเป็นฟิลเนี่ย ว่าไม่แน่นะฮะ เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ย ไซส์บิ๊กอาจจะขยับ แต่ถ้าเฮ้ยเราเจอ เมื่อกี้ผมเจอกบตัวหนึ่ง แต่ว่า ไม่ได้ คือตอนนี้ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วก็คงต้อง บ๊ายบายจากคลิปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ